สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Motor Trends ที่นี่เรารวบรวมทุกความเคลื่อนไหวของวงการยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่เทคโนโลยียุทโธปกรณ์ใหม่ๆ และในวันนี้ผมมีของเด็ดที่ทุกคนไม่ควรพลาด กับการเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ของรถถังสายพันธุ์ใหม่จากประเทศไทย Tankzilla รุ่นปี 2026 ใช่ครับฟังไม่ผิด ประเทศไทยกำลังจะมีรถถังสายพันธุ์ใหม่ที่ทั้งทันสมัย ดุดันและออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสมรภูมิการรบ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือแม้แต่พื้นที่เมืองเรากำลังพูดถึง Tankzilla 2026 ที่หลายคนเรียกมันว่า อสูรเหล็กแห่งอาเซียน ก่อนอื่นมาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Tankzilla 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดตัวถังต่ำลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ช่วยให้โปรไฟล์ของมันหลบการตรวจจับจากเรดาร์ได้ดีกว่าเดิม วัสดุที่ใช้เป็นโลหะผสมคาร์บอนนาโน ที่เบากว่าแต่แข็งแรงกว่ารุ่นดั้งเดิมถึง 30% รูปลักษณ์ด้านหน้าของ Tankzilla มีการเสริมกรอบพิเศษ V Shape Reactive Armor ที่ช่วยลดแรงกระแทกจากระเบิด หรือจรวดต่อต้านรถถังได้ถึง 70%บริเวณหอปืนหลักมีระบบตรวจจับ 360 องศาพร้อมกล้องอินฟราเรดและเลเซอร์สำหรับล็อกเป้าหมายอัตโนมัติ ด้านอาวุธหลักนั้นไม่ธรรมดาเลยครับ Tankzilla 2026 มาพร้อมปืนใหญ่ลำกล้อง 125 มิลลิเมตร รุ่นใหม่แบบลำกล้องเรียบ smoothbore gun ที่สามารถยิงกระสุน APFSDS HEAT หรือแม้แต่จรวดนำวิถีได้นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติที่สามารถยิงได้ถึง 10 นัดภายใน 1 นาที และมีช่องสำรองสำหรับบรรจุกระสุนได้ถึง 45 นัด ถัดมาคือระบบอาวุธรองครับบนตัวรถติดตั้งปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร พร้อมระบบควบคุมด้วยรีโมทและยังมีเครื่องยิงระเบิดควัน 16 ท่อรอบตัวรถเพื่อพรางตัวจากการตรวจจับของศัตรู สิ่งที่ทำให้ Tankzilla 2026 โดดเด่นจริงๆ ไม่ใช่แค่รูปร่างหรืออาวุธครับ แต่เป็นสมองกล AI ที่พัฒนาร่วมกับบริษัทเทคโนโลยีจากไทยและเกาหลี ระบบนี้สามารถประมวลผลข้อมูลจากสนามรบแบบเรียลไทม์ วิเคราะห์เส้นทางหนีเป้าหมายและทำการยิงตอบโต้โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ ระบบ AI นี้ยังสามารถประสานงานกับหน่วยอื่น ๆ ได้ผ่านเครือข่ายดิจิทัลทหารแบบใหม่ หรือที่เรียกว่า BCCS Battlefield Command and Communication System ซึ่งทำให้ Tankzilla กลายเป็นศูนย์กลางข้อมูลเคลื่อนที่ที่มีบทบาททั้งในเชิงรุกและรับ ด้านระบบขับเคลื่อนเองก็ล้ำหน้าไม่แพ้กันครับ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 1,500 แรงม้าที่พัฒนาโดยกรมสรรพาวุธร่วมกับภาคเอกชนทำให้ Tankzilla มีความเร็วสูงสุดที่ 70 กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและประมาณ 50 กิโลเมตร ชั่วโมง ในภูมิประเทศขรุขระ ระบบช่วงล่างแบบ Hydropneumatic Suspension ที่สามารถปรับความสูงตัวรถได้ทำให้ Tankzilla เคลื่อนที่ได้ทั้งในพื้นที่ลุ่ม พื้นที่สูงหรือแม้กระทั่งการขับขึ้นเนินสูงชันโดยไม่สะดุด ถังเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ทำให้มันวิ่งได้ไกลถึง 550 กิโลเมตรต่อหนึ่งการเติมน้ำมันเต็มถัง และยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมแบบปลดได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ปล่อยควันปกคลุมหลังเพื่อพรางตัวหากต้องถอนกำลังอย่างรวดเร็ว หากพูดถึงเรื่องการป้องกันภัยทางอิเล็กทรอนิกส์ Tankzilla 2026 ก็มาพร้อมกับระบบป้องกันการเจาะสัญญาณ GPS ระบบต่อต้านโดรน และระบบแจ้งเตือนการล็อกเป้าด้วยเรดาร์ ซึ่งสามารถสั่งให้รถหลบหลีกอัตโนมัติได้ ภายในรถก็ไม่น้อยหน้าตัวห้องควบคุมถูกออกแบบให้สามารถรองรับลูกเรือได้ 3 คนคือผู้บังคับการพลขับและพลปืนพร้อมจอมอนิเตอร์ 4K แบบสัมผัสทั้ง 3 จุดเชื่อมต่อกับกล้องภายนอกกรอบคันถึง 10 ตัว ที่นั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์และติดตั้งระบบดูดซับแรงกระแทกเพื่อปกป้องลูกเรือจากแรงระเบิดใต้ท้องรถ มีระบบกรองอากาศป้องกันอาวุธเคมี ชีวภาพและนิวเคลียร์ NBC ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ของยุคสมัยนี้ แล้วถ้าใครสงสัยว่าไทยพัฒนาได้เองจริงหรือไม่ ต้องขอบอกเลยว่าโครงการนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างกองทัพไทย สถาบันวิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งในไทย พร้อมกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนจากประเทศพันธมิตร เช่นเกาหลีใต้อิสราเอล และตุรกี การเปิดตัว Tankzilla 2026 สร้างกระแสฮือฮาในวงการยุทโธปกรณ์ไม่ใช่น้อย เพราะนี่คือครั้งแรกที่รถถังที่พัฒนาในไทยมีระบบ AI ที่สมบูรณ์พร้อมขนาดนี้ และยังวางแผนผลิตในประเทศมากกว่า 60% ซึ่งช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในระยะยาว และถ้าใครสงสัยว่าเจ้า Tankzilla นี้มีแผนจะเข้าประจำการเมื่อไหร่ จากข้อมูลที่ได้รับมารุ่นต้นแบบได้ผ่านการทดสอบสนามแล้วหลายครั้ง และคาดว่าจะเริ่มผลิตล็อตแรกภายในปลายปี 2025 และเริ่มใช้งานจริงในปี 2026 โดยประจำการในหน่วยรบหลักของกองทัพบกไทย ปิดท้ายกันด้วยราคาประมาณการเจ้า Tankzilla 2026 มีต้นทุนการผลิตต่อคันอยู่ที่ราวๆ 150 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและความสามารถของมัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Tankzilla รุ่นใหม่ปี 2026 จากประเทศไทยถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมทหารไทย และอาจกลายเป็นต้นแบบของรถถังยุคใหม่ในอาเซียน หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Motor Trends เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ล่าสุดจากวงการยานยนต์ทั้งในและต่างประเทศ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ